คะวิชาพระพุทธศาสนาในโชว์หนังสือก่อนเล่มสีส้มแล้วก็เล่มสีเหลืองอ่ะ สองเล่มทีนี้ลูกๆหยิบเล่มสีเหลืองขึ้นมา ว่าเราทำถึงหน้าไหนแล้ว นะคะเราทำถึงหน้าไหนแล้ว
หน้าที่สี่สิบสี่ หน้าที่สี่สิบสี
สี่สิบสี่ไหนคุณครูเปิดก่อน
่ค่ะข้างล่างยังไม่ได้ทำค่ะ ข้างบนทำแล้วค่ะ ข้างล่างไม่ได้ทำค่ะ
สี่สิบสี่ข้างล่าง
ล่างยังไม่ได้
อ๋อเราวันนั้นเรา ฝึกสวดมนต์แผ่เมตตากันใช่ไหมคะ เนาะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออได้ไปฝึกทำบ้างไหมวันพระที่ผ่านมา เออได้ไปฝึกทำบ้างไหม วันพระที่ผ่านมาลูกๆได้ไปฝึกบ้างหรือเปล่าบ้านบ้านคุณครูอีสานน่ะเขาเรียกว่าพิธีบุญข้าวสากหรือว่าภาคกลางเขาเรียกว่าบุญอะไรนะ กยาศาสตร์เนาะลูกเนาะ บุญกระยาศาสตร์บ้านคุณครูเรียกบุญข้าวสากหรือว่าภาคอื่นเขาก็จะเรียก ภาคเหนือเรียกอะไรตาลสลาก นะคะแต่ละภาคเรียกไม่เหมือนกันก็เป็นการนำ ของข้าวของหวานนะคะไปที่วัดเพื่อไปให้บรรพบุรุษของเราคนที่ เสียไปแล้วใช่ไหมคะก็คือนำไปที่วัด เนาะแล้วก็ จะมีการนำไป บ้านคุณครูเขาจะใส่ใบตองไปทำเป็นห่อๆไปแล้วก็เอาไปแกะ รวมกันที่วัดนะคะแล้วก็เอาไปไว้ตาม บรรพบุรุษนะคะเป็นการไหว้ผี นะคะ อ่ะทีนี้เนาะวันนั้นแบบฝึกหัดของเรานะคะ แบบฝึกหัดของเราให้นักเรียนจับคู่หน้าที่สี่สิบสี่ข้างล่างเนาะ โอ้โหห้องเราช้าอยู่นะเนี่ยพระพุทธ เราต้อง ถึงหน่วยที่หกแล้วนะ ตอนนี้เรายังอยู่หน่วยที่ห้าอยู่หน้าที่สี่สิบสี่นะคะ หน้าที่สี่สิบสี่ อ่ะข้างล่างนะคะเนื่องจากตอนนี้คุณครูเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเนาะสไลด์อันเดิมของคุณครูมันจะหายไป นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ทีนี้ลูกๆดูในหน้าจอของฝนฝนจะพาพิมพ์
เสร็จแล้วครับ
ครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะโอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เขาจะมีให้เขียนชื่อเพื่อนนะคะแล้วก็ชื่อตนเองใช่ไหมลูกคำว่าตนเองตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยที่สไลด์หายด้วย จะพยายามไปเปิดเครื่องนั้นให้ติดนะคะอ่ะข้างอ่าข้างล่างนะคะเขาก็จะมีช่องตาราง นะคะ ตาราง อ่ะสมมุติตารางประมาณนี้ นะคะ ก็ช่องแรกเขาบอกว่าให้เขียนชื่อตนเองนะคะตนเองเนี่ยตรงเนี้ยนะคะให้เขียนชื่อตนเองลงไปเช่นคุณครูชื่อฝนครูก็เขียนชื่อตัวเองลงไปฝนนะคะเขียนแค่ชื่อเล่นนะคะลูก เขียนตรงนี้ลงไป ต่อมาช่องข้างล่างใช่ไหมคะเขาบอกว่าเพื่อนลูก เพื่อนลูกก็เขียนชื่อเพื่อนลูกลงไปหนึ่งคน เช่นเพื่อนคุณครูชื่อสมศรีนะคะคุณครูก็เขียนชื่อสมศรีลงไป นะคะ เพื่อนคุณครูชื่อสมศรีเพื่อนลูกๆชื่ออะไรลูกๆเลือกมาหนึ่งคนได้เลยจะเอาใครนะคะ เพื่อนคุณครูชื่อนางสาวสมศรีนะคะสายสมรนะคะชื่อสมศรีนามสกุลสายสมร นี่เพื่อนคุณครูนะคะ จากนั้นนะคะช่องข้างๆกัน เขาก็จะมีเขียนว่าถูกต้องใช่ไหมคะตรงนี้ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือ ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องค่ะ
ไม่ถูกต้องอ่าโอเค ต่อไปอีกช่องหนึ่งคือถูกต้อง ช่องสุดท้ายคือไม่ถูกต้องอีกช่องหนึ่งนะคะ อ่ะ ฝั่งนี้คือไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวคุณครูขอแทรกก่อน อ๋อทำไมไม่มี อ่ะมีสมศรีกับฝนนะคะเป็นเพื่อนรักกันทีนี้เขาก็จะมาสวดมนต์นะคะสมมุติว่าสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะเด็กๆดูว่าอันแรกนะคะช่องนี้ นะคะสองอันนี้ขอเปลี่ยนเป็นสี สีแบล็คละกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาบอกว่า กล่าวบทสวดมนต์ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอ่ะเด็กๆลองพิจารณาตัวเองว่า เรากล่าวบทสวดมนต์ถูกต้องไหมส่วนมากนะคะทุกคนกล่าวบทสวดมนต์ถูกต้องติ๊กถูกลงไปเลย เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะ เราเป็นชาวพุทธเรารู้อยู่แล้วเราได้ยินบ่อยอยู่แล้วนะคะ อรหังสัมมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราท่องบ่อยแล้วสมศรีก็ต้องท่องได้เหมือนกันเพราะว่าสมศรีเป็นชาวพุทธ นะคะ สมศรีเป็นชาวพุทธสมศรีก็ท่องได้เหมือนกันเพราะว่าคุณตาคุณยายสมศรีก็ พาไปวัดอยู่ก็เลยพาไปสวดมนต์บ้างนะคะช่องนี้เราก็ไม่ขีดนะลูกเราก็เว้นไว้ ต่อมาเราก็มาขีดอีกช่องหนึ่งว่า กล่าวบทแผ่เมตตาได้ไหมตัวเองกล่าวบทแผ่เมตตาได้ไหมสัพเพสัตตาได้ไหม ถ้าได้ขีดถูกถ้าไม่ได้กากบาทช่องนี้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
บทแผ่เมตตาตรงช่องสีเนี่ย อ่ะใครได้ขีดถูกใครไม่ได้กากบาทใครไม่ได้ก็คือไม่ถูกต้องอีกช่องหนึ่งนะคะ เลือกเอาว่าตัวเองได้หรือไม่ได้ถ้าถูกต้องเนี่ยคุณครูท่องได้นะคะสัพเพสัตตาแต่ใครไม่ได้ต้องขีดอีกช่องหนึ่งถัดมาตรงนี้ นะคะ แล้วเพื่อนลูกๆนะคะ เพื่อนๆลูกๆลูกๆคิดว่าเพื่อนท่องได้ไหมส่วนมากก็ จะ ได้ไหมล่ะ ตอนเด็กแค่นี้เขาท่องได้กันหรือเปล่า อ่ะคุณครูให้ถูกต้องแล้วกัน เราทุกคนท่องได้แล้วกันลูกอ่ะ เพราะว่าครูฝนเคยพาท่องแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองก็คือถูกต้องทั้งหมดเลย ขีดถูกไหมเหมือนคำเข้าใจเหมือนที่คุณครูขีดไหมลูก แล้วก็จะขีดช่องถูกต้องสองขีดเลยนะคะ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อมานะคะ เพื่อนคุณครูชื่อสมศรีสายสมรนะคะ สายเสมอ เด็กหญิงสมศรีสายเสมอนะคะ เพื่อนของคุณครู เพื่อนของนักเรียนก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไป ต่อไปนะคะ คนที่เสร็จแล้วดูหน้าต่อมาข้างๆกัน นะคะ หน้าต่อมาข้างๆกันนะคะ เขาบอกว่าขณะสวดมนต์และแผ่เมตตานักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร อ่ะ ระหว่างสวดมนต์แผ่เมตตานักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ควรทำยังไงคะ ทำยังไงดี ยืนเต้นหรือว่าเต้นเมาคีล่าสัตว์ดีคะ ระหว่างที่สวดมนต์ควรทำยังไง ใส่เพลงเมาคีล่าสัตว์เลยค่ะคุณครู
นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
อะไรนะ
ให้เรียบร้อยค่ะ
ก็คือสำรวมนั่นเองนะคะ ลูกก็คือนั่งเรียบร้อยก็ถูก แต่ถ้าเราพูดรวมๆก็คือสำรวมนะคะ เดี๋ยวคุณครูขยายให้ เด็กๆเห็นหน้าจอคุณครูไหม สำรวมนะคะ สำรวมทั้งกาย สำรวมกายก็คือไม่กระดุกกระดิกนั่งให้เรียบร้อยนั่งตรงๆ นั่งนิ่งๆนะคะ ไม่ขยึกขยือ อันนี้เขาเรียกว่าสำรวมกาย ต่อไปอีกอย่างคือสำรวมวาจานะคะ วาจา ก็คือวาจาคือการพูดนะคะ สำรวมวาจา สำรวมวาจายังไงคะ คุณครูก็คือพูดไม่พูด เอ่อ โวกเวกโวยวายเสียงดังนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาต้องการสมาธิไม่พูดหยาบคายนะคะ ไม่พูดตะโกนนะคะ เพราะว่าขณะที่เรากำลังมีสมาธิและมีคนนึงกรี๊ดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสียสมาธิไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใจด้วยนะคะ สำรวมกายวาจาและก็ใจ ใจเราจะต้องสงบ
อนุญาตค่ะคุณฝนมีโทรศัพท์มาค่ะ หนูไม่ทันนะคะ
ก็เขียนไงคะ
เขียนตรงไหนคะครูฝนพอดีมีโทรศัพท์มาค่ะ
หน้าที่สี่สิบห้าค่ะ
หน้าสี่สิบห้า
วิชาพระพุทธศาสนาค่ะ
นี่ไงสี่สิบห้า
ขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้นะคะเขาถามว่าเมื่อนักเรียนไปสวดมนต์แผ่เมตตานักเรียนควรทำอย่างไรก็คือสำรวมกาย วาจาแล้วก็ใจด้วยนะคะจิตใจจะต้องสงบไม่ต้องคิดถึงอะไรบางคนเนี่ย ไปวัดนะคะยังคิดถึงขนมของหวานนะคะนี่จิตใจนั่งไม่ได้เลยนะคะจะนั่งไม่ได้เลย จะไม่มีสติแล้วก็สมาธิเนื่องจากในใจไม่หยุดนะคะเราต้องบอกว่า เอ่อท่องพุทโธพุทโธนะคะจะได้ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่น นะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะดาวที่สองข้อที่สองนะคะ ดาวที่สองเขาบอกว่า เมื่อปฏิบัติแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะเมื่อนักเรียนสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรลูกบางคนเศร้าเสียใจ เป็นยังไงคะเมื่อนั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้ว
ใจสงบ
เอ
ครับ
อจิตใจ
มีใจสงบค่ะ
สงบนะคะมีสมาธิไหม มีสมาธิด้วยนะคะจากที่เมื่อก่อนกลัวผีนะคะก็จะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะมีสมาธิขึ้นผีก็เริ่มไม่กล้าเข้ามาใกล้แล้วเพราะว่าสวดมนต์บ่อยบ่อยไหว้พระบ่อยแผ่เมตตาบ่อยนั่นเองนะคะ ผีก็เริ่มจะไม่มาใกล้แล้วนะคะ ต่อไปอันที่สามนะคะ ดาวที่สามหมายถึงข้อที่สามนะตามดาวนะคุณครูไม่เขียนโจทย์เขียนแค่คำตอบให้นะคะ เอาคุณครูเขียนผิดก็ไม่มีใครทักเลยเนาะนี่เนาะ มีสมาธิ ยามโล speed เลยนะ
ค่ะหนู speed เลยค่ะ
speed เลย
ใช่ หนูก็ speed เหมือนกัน
อ่า speed ด้วยสวยด้วยนะห้าม speed เฉยๆต้องสวยด้วย ข้อสุดท้ายนะคะ
เก้าของหนูสิคะ
ดาวสุดท้ายเขาบอกว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตามีประโยชน์อย่างไร ลูกๆคิดว่าการที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคะ มีประโยชน์ไหมหรือว่าทำเฉยๆ
มีประโยชน์ค่ะ มีสติครับ
มีสติ
มีสติ
มีอะไรอีก
มีสติค่ะ
มีสติอ้าวนี่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยมีสติเนี่ย
มีความสงบค่ะ
มีสงบ มีอะไรอีกนอกจากมีสงบ
จิตใจสงบค่ะ
อะไรนะ
คุณครูคะอย่า มีความสงบค่ะ
มีความสงบ ก็คือ เอ่อ จิตใจเนาะลูกเนาะ จิตใจสงบ ผ่องใสด้วยเอา บางคนเนี่ยไปทำบุญมาโอ้ยร่าเริงแจ่มใสมีความสุขนะคะ จิตใจผ่องใสแล้วก็ มีสติเนาะ มีสมาธิ มีสมาธิด้วยจะเป็นคนที่นิ่งขึ้น ฟังคุณครูรู้เรื่องขึ้น แล้วก็จะทำให้เป็นคนที่มีสมาธิเรียนเก่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายเลยนะคะ การที่เราแผ่เมตตาเนี่ย
สมา ครับ
อะไรนะลูก
สมาธิผิดครับ สมาธิผิดครับ
เออ สมาธิมอม้าหายนะคะ นี่คุณครูไม่มีสมาธิแล้วตอนนี้ เห็นไหมคะ การไม่มีสมาธิทำให้คุณครูพิมพ์ผิดเนี่ย จิต อ่า มีสติ จิตใจสงบผ่องใส มีสมาธิ แล้วก็เป็นคนที่ มีความเมตตานะ เพราะว่าการเมตตาเราแผ่เมตตาใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้นะคะ เป็นการเอาบุญให้เขา มีความเมตตาต่อผู้อื่น เขียนพอไหมเนาะ ปหนึ่งเนาะ บางคนตัวเท่าหม้อแกงแล้ว ไม่พอแล้วบางคนน่ะ ไม่พอก็ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ คุณต้องบริหารจัดการให้พอ เขามีให้สองบรรทัดแน่ จะมีบางคนบอกว่าคุณครูค่ะ หนูที่ไม่พอค่ะนะคะ รอฟังดู สุดท้ายนะคะ อันข้างล่าง มีวงกลมสองอันเป็นการสรุปความรู้เรื่องการสวดมนต์นะคะ แล้วก็การแผ่เมตตา เห็นไหมในกรอบสี ฟ้านะคะ มีสองวงกลม คุณครูขออนุญาตไม่พิมพ์ แต่จะเป็นคนอ่านให้ฟัง แล้วก็เราจะสรุปร่วมกันนะคะ เห็นไหม วงกลมสีฟ้า ในสีขาว วางเรียงกันสองอันบนล่าง เดี๋ยวให้ลูกๆเขียนก่อน
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
วงกลมนะคะในการสรุปความรู้ที่เข้าใจนะคะคุณครูจะอ่านให้นะคะวงกลมแรก การสวดมนต์ไหว้พระนะคะและแผ่เมตตาช่วยให้จิตใจสงบเกิดสมาธิ
เขียนอันนั้นเสร็จแล้วค่ะคุณฝน
หรือว่าวงกลมที่สองการสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาจะช่วยลดความผิดที่กระทำไว้ อันไหนถูกต้องเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหว้พระนะคะก็คือวงกลมแรกข้างบนนะคะวงกลมตรงนี้ข้างบน เขาบอกว่าการสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาจะช่วยให้มีสติแล้วก็สมาธิ
หนึ่งค่ะ หนึ่งครับ
หนึ่งหรอหรือว่าอันที่สอง การสวดมนต์ไหว้พระก็คือจะทำให้ความผิดของเราหายไปจะช่วยลดความผิดของเรา หนึ่งหรือสอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง นะคะตอบอันที่หนึ่งเพราะว่า
หนึ่งครับ
การสวดมนต์ไหว้พระจะทำให้เรามีสตินะคะการสวดมนต์ไหว้พระไม่ใช่ว่าคุณครูไปฆ่าหมามาเนี่ยความผิดคุณครูไม่หายไปนะคะไม่ได้เกี่ยวเลย
อันค่ะไอ้สี่เหลี่ยมคือชื่อเพื่อนเหรอคะ
ความผิดคือความผิด นะคะการสวดมนต์ไม่ได้ช่วยให้ความผิดลดลง
อ๋อที่
นะคะจะช่วยให้เราแค่มีสติแล้วก็มีสมาธิในการใช้ชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ผิดก็คือผิดนะคะ นะต่อไปคนที่เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาให้จบหน่วยที่ห้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าขึ้นหน่วยที่หกหน่วยสุดท้ายพอดี
ขออนุญาตค่ะ คุณครูฝนคะตรงที่ให้น้องเขียนชื่ออะค่ะให้กาเครื่องหมายถูกช่องไหนเหรอคะ
ทั้งสองอันเลยค่ะ
หน้าสี่สิบสี่อะค่ะคุณครูฝน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
เห็นยัง
อันนี้ แล้วก็อันนี้ ก็อันไหน ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณฝน
โอเค ต่อไปนะคะหน้าต่อไปค่ะจะเป็นภาพนะคะ หน้าที่สี่สิบหกค่ะ เปิดเลยเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเขียนเครื่องหมายถูกลงในดาวนะคะหน้าข้อความที่เป็นการทำที่มีสติ แล้วก็ให้ลูกๆกากบาทอันไหนที่ทำแล้วไม่มีสตินะคะ ภาพแรกนะคะธนา ตกใจที่ครูเอ่อเรียกส่งการบ้านเสียงดังมีสติหรือไม่มีสติเขาตกใจเพราะว่าคุณครูเรียกการบ้านส่งเสียงดัง เช่นคุณครูเรียกแยมโล
ไม่มีสติค่ะ
ส่งการบ้านอย่างเงี้ย
ไม่มี
แยมโลก็เลยตกใจมีสติหรือไม่มีสติ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ถ้าไม่มีขีดถูกหรือกากบาท
กากบาทค่ะ
กากบาทนะคะ ถ้านาตกใจเพราะว่าคนที่ตกใจง่ายๆเนี่ย คนที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ยกเว้นคนที่เป็นโรคที่ตกใจนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นภาพแรกนะคะ ธนาเนี่ยตกใจที่ครูเรียกส่งการบ้านคือไม่มีสตินะคะ คือกากบาทนะคะ ภาพแรกคือกากบาท เพราะว่าไม่มีสติตกใจนะคะ สติล่องลอยไปไหนไม่รู้กำลังเหม่อลอยคิดถึงอะไรไม่รู้นะคะ พอคุณครูเรียกก็เลยตกใจ ต่อไปภาพที่สอง กนกเดินข้ามถนนอย่างระมัดระวัง เดินข้ามถนนอย่างระมัดระวังมีสติหรือไม่มีสติคะ ภาพที่สอง
มีสติค่ะ
มีสตินะคะ ดังนั้นลูกๆก็ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพเด็กที่กำลังข้ามถนนอย่างมีสตินั่นเอง โรงเรียนอะไรนะ วิทยาศึกษาอะไรนะคะ กำลังข้ามทางม้าลายนะคะ ต้องมีสตินะคะ ไม่ใช่วิ่งอย่างเดียว อยากเอาชนะอยากเป็นที่หนึ่งโดยไม่ดูรถอะไรเลยนะคะ ต่อไปภาพข้างล่างนะคะ ภาพเด็กกำลังเล่นกีฬากัน อานนท์ส่งลูกบอลให้เพื่อนผิดทางนะคะ อานนท์ส่งลูกบอลให้เพื่อนผิดทาง มีสติหรือไม่มีสติ มีหรือไม่มี ไม่มีนะคะ อานนท์เนี่ยไม่มีสติเลย เพื่อนตัวเองอยู่อีกฝั่งส่งไปอีกฝั่งนะคะ ฝั่งตัวเองก็เลยแพ้เลย ดังนั้น ภาพที่เด็กเล่นกีฬาก็คือกากบาท ต่อไป ภาพสุดท้ายนะคะ สุนิสาร้องเพลงได้ถูกต้องตามเนื้อร้องและทำนอง ร้องเพลงได้ถูกต้องตามเนื้อร้องและทำนอง
มีสติค่ะ
มีสติไหม
มีสติ
มีสตินะคะ
สติค่ะ
ร้องเพลงถูกจำได้หมดเลยนะคะ การมีสติท่องจำนะคะ ต้องมีสมาธิด้วย ถ้าใครไม่มีสมาธิก็จะจำเนื้อไม่ได้ ร้องไม่ถูกจังหวะ แล้วก็ทำนองด้วยนะคะ ต่อไป ทันไหมลูก ทันครูฝนไหมคะ ทันนะ
ทันค่ะ
เขาบอกว่าให้คุณครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยฝึกการฟังคิดถามแล้วก็อ่าน และเขียนอย่างมีสติ โดยปฏิบัติดังนี้ ครูถามคำถามอะไรเอ่ยสองคำถามให้นักเรียนฟัง ให้นักเรียนฟังคำถามสองครั้งนะคะแสดงว่าเขาจะให้ครูฝนถามแค่คำถามละสองครั้งดังนั้นคุณครูจะไม่ย้อนให้ นะคะเพราะว่าถ้าคุณครูพูดเกินสามครั้งเด็กๆไม่ พูดเกินสองครั้งแสดงว่าลูกไม่มีสติในการฟังนะคะ เขาให้ครูฝนพูดคำถามแค่สองครั้ง ใครไม่ทันคือไม่ทันแสดงว่าคุณไม่มีสติเอง แล้วเขียนคำตอบลงไปอ่ะข้อที่หนึ่งก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะ เห็นไหม คุณครูจะพูดแค่สองรอบเท่านั้นนะคะ พูดแค่สองรอบเท่านั้นแล้วเขาให้เขียนเองด้วยคุณจะต้องมีสติในการฟังเขียนแล้วก็ มีสติ อ่ะดูเห็นไหมข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณครูจะถามข้อที่หนึ่งก่อนแล้วให้ลูกๆฟังแล้วก็ ตอบเองว่าคืออะไรข้อที่หนึ่ง สี่เท้าเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง สี่เท้าเดินมา
เต่าเต่าค่ะ
หลังคามุงกระเบื้องไม่ต้องบอกเพื่อนค่ะตอบลงไป คุณครูพูดแค่สองรอบพูดไปแล้วนะคะขออนุญาตไม่อ่านอีกเพราะว่า คุณจะต้องมีสติในการฟัง นะคะอันนี้เป็นการฝึกเรื่องมีสติแล้วก็เขียนคำตอบเองด้วย ตรงหมายเลขหนึ่งลงไป ลูกจะต้องมีสติในการฟังขออนุญาตไม่พูดอีกรอบข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้คุณครูพูดแค่สองครั้ง ตามคำสั่ง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า อันนี้คือคำถามข้อที่หนึ่งนะคะต่อไปข้อที่สอง
เสร็จแล้วครับ
ต่อไปข้อที่สองข้างกันเห็นไหม อ่ะคุณครูจะถามอีกข้อที่สอง ข้อที่สองคุณครูก็จะถามแค่สองครั้ง ใครฟังได้ก็ได้ใครไม่ตั้งใจฟังก็คือหมดสิทธิ์ไม่บอก ข้อที่สองนะคะ ต้นเท่าครก ใบปรกดิน ต้นเท่าครก ใบปรกดิน อันนี้ใบนิดนึงเอาไว้ใส่ต้มยำ เกิดเป็นกลุ่ม ต้นเท่าครกใบปกดินนะคะพอแล้วไม่อ่านซ้ำอีกแล้วแต่จะใบให้ เอาไว้ใส่ ต้มยำ นะคะ บางบ้านก็อาจจะทุบ บางบ้านก็อาจจะซอย
เสร็จแล้วครับ
บางคนเสร็จแล้ว ตอบคำถามลงไปนะคะ ว่ามันคืออะไร เป็นสีเขียวๆขาวๆนิดนึงบนเขียวบนขาว
เสร็จแล้วครับ
จะได้กันไหมเนาะ
ครูขาใช่กระไทยไหมคะ
อะไรนะ ไส้กรอกเหรอ
ใช่กัน ใครไหมคะ
ไม่รู้สิ คุณครูใบ้แล้ว ต้นเท่าครกใบปรกดิน เอาไว้ใส่ต้มยำบางบ้านทุบบางบ้านซอย หอมหอม <laughs> ถ้าคุณน้ำทิพย์เอ๋ย มีทุกบ้านค่ะทุกบ้านต้องใช้ ทุกบ้านมี เดี๋ยวจะมาเฉลยที่หลังนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยที่หลัง ค่อยว่ากันเดี๋ยวทำข้อข้างล่างก่อน นะคะเดี๋ยวจะเฉลยอยู่นะลูกนะ ไม่ต้องซีเรียส ต่อไปข้างล่างนะคะ สองจุดสอง ให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนดให้แล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถาม แล้วนำคำถามนั้นไปให้เพื่อนตอบอ่ะคุณครูตั้งคำถามให้เลย แล้วเด็กๆจะต้องตอบคำถามให้คุณครู เช่นประโยคนั้นเขาบอกว่าแมวของฉันเป็นตัวผู้มีสีขาวและชอบกินปลาทูมาก นะคะ คุณครูถามว่า แมว อันนี้ สองจุดสอง นะคะ เขามีแถบสีฟ้ามาให้แล้วเขาบอกว่าแมวของฉันเป็นตัวผู้ มีสีขาวและชอบกินปลาทูมาก คุณครูถามว่า แมว เขียนตามนะคะนี่ แมว ของ ฉัน สีอะไรอ่ะอันนี้เขียนคำถามตามก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าให้ลูกๆคิดคำถาม แมวของฉันสีอะไรเขียนเสร็จปุ๊บเท่ากับแล้วตอบให้คุณครูด้วยเมื่อกี้อ่านให้ฟังแล้วแมวสีอะไรเท่ากับแล้วตอบให้ด้วย แมวของฉันสีอะไร เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาต่อหน้านี้กัน ไม่เสร็จจริงๆด้วยหน่วยที่ห้า เรื่องนี้ค่อนข้างอธิบายเยอะแล้วก็พาทำเร็วไม่ได้นะลูกนะ พาทำเร็วไม่ได้เดี๋ยวไม่เข้าใจ แต่เป็นเนื้อหาที่ต้องอธิบายเยอะ อ่ะเฉลยก่อนสี่ สี่อะไรนะมุงหลัง
เสร็จแล้วครับ
คาสี่ขามุงกระเบื้องอะไรนะ อะไรนะ
เต่าค่ะ
เต่า
เต่าครับ
เออ เต่า อ่ะแล้วก็
เต่าค่ะ
ต้นเท่าครกใบปกดินคืออะไรคะ ต้นเท่าครกใบปกดิน
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้ครับ
เออ <laughs> น้ำทิพย์ตอบตอบถูกแล้ว แต่คุณครูไม่ยอมบอกนะคะ
ตะไคร้ค่ะ
คือตะไคร้นั่นเอง น้ำทิพย์ตอบถูกแล้ว แต่ครูฝนไม่ยอมบอกนะคะ ตะไคร้ใบต้นเท่าครกนะคะ เขาต้นเตี้ยนะลูก ใช่ไหมคะ มีตะไคร้บ้านไหนสูงเท่าหลังคาบ้านไหมคะ ไม่มีเนาะ ต้นเขาเตี้ยๆใช่ไหมคะ แล้วใบเขาก็ลากลงดินใช่ไหมลูกใบเขายาว นะคะ ใบเขายาว
เสร็จแล้ว
เออ นี่นะคะ นี่คือคำตอบ คือตะไคร้นั่นเอง ต้นเท่าครกนะคะ สูงเตี้ยเท่าครกเลยต้นเขาแต่ใบเนี่ยหักลงดินนะคะ จะเป็นพุ่มเลยนะคะ สุดท้ายแมวสีอะไรคะ เขียน เขียนอันนี้ก่อนนะเนี่ย แล้วก็เท่ากับตอบให้คุณครูด้วยคือสีอะไร
แมวสีขาวค่ะ
อ่า เท่ากับสีขาวค่ะ
สีขาวสีขาวค่ะสีขาวค่ะสี
สีขาว
ขาวค่ะ
โอเค เรียบร้อยเก็บได้ค่ะ พระพุทธศาสนา ต่อไปเป็นคาบการบ้านนะคะ ได้ยินแว่วๆมาว่าคือวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนคนที่เสร็จแล้วคุณจะต้องเขียนคำศัพท์เหมือนเดิม นะคะ เดี๋ยวให้เวลาไปเข้าห้องน้ำก่อนก่อนมาเจอกันคาบสุดท้าย เดี๋ยวคุณครู